สวัสดีครับ ตอนนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ระหว่างดูเชิงกันก็ไม่ผิด หลายคนอาจจะบอกว่าปะทะกันไปแล้ว รบกันไปแล้ว จะมาดูเชิงอะไรกันอีก แต่ถ้าเราพิจารณา ตอนนี้ต่างคนต่างไม่กล้าบุ่มบาม เพราะภารกิจหลักมันเสร็จไปแล้ว แอดมินวิเคราะห์ว่ากำลังหาทางลง แต่ว่าอารมณ์ของคนในประเทศทั้งสองฝ่ายมันยังไม่ลง ก็คือปลุกกระแสได้ผลเกินคาด ประชาชนคาดหวังสูง เขมรต้องการจัดการให้จบ คนไทยก็ต้องการให้จบ ก็คืออยากรบแตกหัก ชำระสะสางในคราวเดียว ส่วนผู้มีอำนาจอยากเจรจา ก็ต้องดูเชิงว่าทิศทางเป็นอย่างไร แน่นอนว่าไทยตามหลังเขมรอีก ในขณะที่เขมรระมัดระวังในการแสดงออกเพราะต้องการรักษาความนิยม อย่างฮุนมาเนตบอกว่าต้องการเป็นเพื่อนกับไทย ก็พูดแบบอ้อมๆ ดูลาดเลา ส่วนฮุนเซนก็เชิญไทยไปประชุม อาร์ บี ซี ซึ่งก็ดูปกติธรรมดาทั่วไป ไม่จำเพาะเจาะจงมากนัก แต่ฝ่ายไทยค่อนข้างละหลวมไปหน่อย เช่นบอกว่าจะพัฒนาเมืองคู่แฝดบ้านหนองจาน ทั้งที่ยังไม่เคลียร์ และวันที่ สิบ ตุลาคมนี้มีการจับตาดูอยู่ เป็นวันที่กำหนดให้เขมรเสนอแผนอพยพ หลายคนคาดหวังว่าถ้าเขมรไม่โอเค เราก็จะทุบเขมรหลังจากนั้น มีคนคิดแบบนั้นจริงๆ อยู่ๆมีเมืองคู่แฝดขึ้นมา ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ถูกกาลเวลาสถานที่ ถูกมองว่าอ่อนข้อให้กับเขมร ก็ทัวร์ลงตามเคย อีกที่ก็คือจังหวัดตราดที่บ้านท่าเส้นธรรมดาซิตี้ คนไทยอยากให้ทุบทิ้งคาสิโนที่สร้างล้ำพื้นที่อ้างสิทธิ์ แต่ว่าผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่บอกว่าจะไม่ทุบทิ้ง จะทำเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างไทยกับเขมร ก็มีคนไม่พอใจมากนัก ไม่เข้มแข็ง ไม่เด็ดขาด ไม่ได้ดังใจ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ต้องอยู่ในเส้นทาง สวนกระแสไม่ได้ คิดได้แต่อาจจะพูดไม่ได้ ค่อยๆยื้อไปเรื่อย ไม่หักในรวดเดียว บอกไปเลยว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาด ไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางเซนติเมตร จะเข้มแข็งให้ความเชื่อมั่นไว้ก่อน แต่ว่าทางออกก็ต้องเจรจากันอยู่ดี ช่วงนี้คิดต่างไม่ได้จริงๆ ประคองตัวไว้ก่อน พูดแรงไว้ก่อน เวลาผ่านไปค่อยว่ากัน มันเป็นแบบนี้จริงๆ คนส่วนมากอยากให้รบ อยากให้จบ อยากให้เด็ดขาด แต่ว่าผู้มีอำนาจรู้ดีว่ามันทำได้ยากมาก แต่ว่าเอาเรือไปขวางน้ำเชี่ยวตอนนี้ มันมีความเสี่ยงสูง เรื่องบ้านหนองจานต้องรอดู เพราะว่าปัจจัยแวดล้อมเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าไม่มีความชัดเจนในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ แอดมินว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าคนส่วนมากอาจจะไม่เข้าใจ อาจเรียกร้องแสดงพลังเข้าไปในพื้นที่ก็เป็นไปได้ ฝั่งเขมรก็พร้อมระดมคนเข้าพื้นที่เหมือนกัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้แนวชายแดนที่อื่นก็มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อย เพจของกองทัพภาคที่สองรายงานว่าปัจจุบันกำลังของทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังในที่มั่นของตนเอง ไม่มีความตึงเครียดถึงขั้น ห้า สิบ ห้าสิบ หรือว่าใกล้ปะทะกันขนาดนั้น และกองทัพภาคที่สองขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการพิจารณาข่าวสาร เพราะข่าวปลอม ข่าวบิดเบือนเยอะมาก คุมไม่อยู่ คุมไม่ได้ ก็ได้แค่บอกให้พิจารณาเอาเอง ล่าสุดมีข่าวเขมรเอาเครนขึ้นไปที่เขาพระวิหาร ก็คือแถวปราสาทพระวิหาร แน่นอนว่าเครนก็คือเอาไปยกสิ่งของจากข้างล่างขึ้นข้างบน มันต้องสำคัญจริงๆ เขมรถึงได้ลงทุนขนาดนี้มันไม่ง่าย มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานา ว่าเขมรเตรียมป้องกันการบุกของไทย หรือว่าเตรียมใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นฐานทหาร หรือว่าแค่เอาไปตั้งเสาสัญญาณ อธิบายเพิ่มเติม ศาลตัดสินให้ปราสาทพระวิหาร เฉพาะตัวปราสาทเป็นของเขมร แต่ว่าพื้นที่รอบๆ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ศาลไม่ตัดสิน เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเขมรมาใช้ประโยชน์ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไม่ได้ ใช้ได้แต่ในรั้วปราสาทพระวิหาร หลายคนคาดว่าเขมรจะขนระบบป้องกันขึ้นมาเขาพระวิหาร ก็เพื่อจัดการ f 16 gripen หรือไม่ ซึ่งก็มีความน่าสนใจ ถ้าเราพิจารณาจากสถานที่แล้วมันยังพอมีช่องว่างที่จะวางยุทโธปกรณ์ได้ ถามว่าเขมรจะเอาระบบป้องกันอะไรขึ้นมา เค เอส วัน ซี ไม่ได้แน่ๆ เพราะมีไม่เยอะ เอาไว้ที่กรุงพนมเปญ เอส หนึ่งสองห้า อันนี้พอได้ แต่ว่าปราสาทพระวิหารขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปตั้งแต่ปี สองพันแปด และตามกติกาหรือว่าอนุสัญญาไม่สามารถตั้งฐานทหารในมรดกโลกได้ หมายถึงตั้งได้ แต่ว่าจะถูกเพิกถอนออกจากมรดกโลก เขมรจะโอเคไหม เขมรทำทางขึ้นไปเขาพระวิหาร ตั้งใจสร้างให้เป็นเมืองใหม่ และจะเอาพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบๆปราสาทด้วย ก็ยังเถียงกันอยู่ ยังตกลงกันไม่ได้ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรก็ยังอยู่ การปะทะที่ผ่านมารอบแรก เขมรส่งสไนเปอร์ไปอยู่ในพระวิหาร เพื่อป้องกันการบุก แต่ไทยก็ไม่ได้เข้าไป ตามกติกาแล้วโจมตีโบราณสถานไม่ได้ โดยเฉพาะมรดกโลก มีมาตรการ แต่ถ้ามีหลักฐานว่าใช้เป็นที่มั่นทางการทหาร ก็สามารถโจมตีได้ จะสู้ต้องรู้กติกาด้วย กรณีปราสาทพระวิหาร ถ้าเขมรทะลึ่ง เอาอะไรก็ช่างที่เป็นยุทโธปกรณ์ทางการทหาร ไปไว้ในตัวปราสาท มีหลักฐานก็ส่งร้องเรียนได้ แต่เรายังไปโจมตีไม่ได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ยุทโธปกรณ์ของเขมรในตัวปราสาทพระวิหารโจมตีเรา วันนั้นทุบได้เลยจังๆ ไม่ต้องลีลา แต่ว่าเก็บหลักฐานไว้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เขมรจะเอาอะไรไปไว้ในปราสาทพระวิหารมันไม่ง่าย โดยเฉพาะยุทโธปกรณ์ เพราะมันจะมีหลักฐานจากภาพถ่ายดาวเทียมบ้าง โดรนสอดแนมบ้าง มันจะทำให้ไทยทุบได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย แอดมินเล่าให้ฟังในกรณีที่เขมรสุ่มสี่สุ่มห้าเอาอะไรไปไว้ในเขตตัวปราสาทคิดว่าไทยไม่กล้าโจมตีโบราณสถานโดยเฉพาะมรดกโลกแต่มันมีกติกาอยู่ที่สามารถโจมตีได้ต้องถามเขมรว่าจะเสี่ยงไหมมันเป็นแค่การวิเคราะห์เพราะหลายคนอาจสงสัยว่าเขมรทำอะไรเอาเคนขึ้นไปลากอะไรขึ้นเขาพระวิหารแต่ว่าดูทรงแล้วเขมรไม่รนหาที่เอาอะไรเข้าไปไว้ในเขตตัวปราสาทแน่ๆเพราะมันหลบสายตาไม่ได้มิหนำซ้ำจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกถอดถอนออกจากมรดกโลกซึ่งเขมรต่อสู้เอาตัวปราสาทไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้วยความยากลำบากจะมาถูกถอดถอนแบบง่ายๆก็คงไม่ยอม แต่กำลังทหารตัวน้อยๆของเขมรจะแอบเข้าไปในตัวปราสาทมันน่าจะมีอยู่แล้วโดยเฉพาะสไนเปอร์ซึ่งปราสาทพระวิหารอยู่ไม่ห่างจากภูมะเขือมากนักสามารถใช้ยุทธวิธีสนับสนุนได้และใช้เป็นฐานในการสกัดการบุกเข้าวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตัวปราสาทพระวิหาร ถ้าเขมรเอาระบบป้องกันขึ้นไปจริงแม้ไม่ได้อยู่ในตัวปราสาทพระวิหารแต่ว่าอยู่รอบๆแถวนั้นมันก็ไม่ได้ยากเพราะระบบของเขมรเป็นแค่ระยะสั้นไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรมันงานง่ายของ f 16 กับ kggb kggb ระยะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเหลือๆเห็นชัดปักหมุดชัดด้วยทำไมต้องเป็น f 16 ก็เพราะว่า f 16 สามารถใช้งาน kggb ได้ยัสสามสิบเก้า gripen ไม่สามารถใช้งาน kggb ได้แต่ว่าภาพล่าสุดของไทยมีการเตรียม f 5 ไว้ในการปะทะหากว่าเกิดขึ้นเพราะว่า f 5 มีข้อจำกัดน้อยในการใช้งานยังไงก็ทุบเขมรที่พระวิหารได้แบบไม่ยากให้เขมรเอาขึ้นมาจริงๆก่อน แต่แอดมินคิดว่าเขมรไม่เสี่ยงขนาดนั้นคิดว่าเขมรจะทำเสาธงชาติขนาดใหญ่มากกว่าเพราะต้องการแสดงสัญลักษณ์แข่งกับธงชาติไทยที่ภูมะเขือที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อทำสารคดีนาทีนี้การสื่อสารเขมรจะแพ้ไทยไม่ได้การเสียพื้นที่จะงอยภูมะเขือไปเขมรแค้นมากยิ่งเห็นธงชาติไทยยิ่งแค้นก็อาจจะอยากสร้างเสาธงใหญ่บ้างคงไม่เสี่ยงเอายุทโธปกรณ์ขึ้นไปไว้แถวปราสาทพระวิหารขนาดนั้นผลเสียมากกว่าผลได้ก็ต้องติดตามต่อไปเขมรเอาอะไรขึ้นไปแต่ว่าที่แน่ๆไทยพร้อมทุบหากว่าเขมรเปิด